สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้มานำเสนอแนวทางตัวเลข5เซียน5สำนักครับพี่น้องเนาะ มาครบบนครับ ซึ่ง งวดที่ผ่านมาครับผมเก่ามาเชียร์ก็ทำเป็น ครั้งแรกเด้อครับผมโดยเอาเซียนสายบนมา ว่างแล้วก็เอาตัวเลขเด่นเพิ่นมาเบิ่งครับพี่น้องเนาะว่ามีตัวใดแน่ชนตัวใดแน่ครับผม ครับก็ได้เลขมาครบบน6ตัวครับผมงวดว่าหัน ครับก็มี7เก่าอยู่ในหันพร้อมด้วยครับผมครับคลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะพร้อมกับจะมาสรุปที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับผมก็คือ เลขมาครบล่างครับผมนั่นก็สุดยอดด้วยกันครับผมประกบคู่เขาพร้อมครับพี่น้อง2 3ตรงๆซึ่งก็ได้ลงคลิปไปแล้วครับผม วันนี้ก็เลยเอามา ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งไปนำกันครับผมเพื่อพี่น้อง FC ตกหล่นไปบ่ได้เบิ่งครับ สำหรับเลขสายบนนะครับพี่น้องกับบางเซียนเพิ่นก็หลุดครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังสิ ยึดหาเซียนคือเก่าอยู่ครับผมเพราะว่า เก่ามาเป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC ครับผมที่ ก็ติดอาจารย์หาเซียนนี้เด้อครับพี่น้องสายบนครับก็จะประกอบด้วยอาจารย์สายบุญครับผมเลขติดบนครับ อาจารย์แกงระยองครับพี่น้องเนาะเพิ่นหลุดไปงวดว่างหันงวดนี้ก็น่าสิเข้าเด้อครับผมเพราะว่าเลขเพิ่นก็ เดินดีแล้วก็บ่ค่อยหลุดต่อเนื่องครับผม เซียนเขาใหญ่ครับพี่น้องเนาะครับว่างหันกับเขาเก่า พ่อขุนสายสี่ครับผมครับเก่ามาแช่เก่ามาคือเก่าครับ แล้วก็เซียนหนองคายครับผมว่างหันเพิ่นก็เข้า7เก่ามาแช่เก่ามาครับ5เซียน5สำนักมาครบบนครับผมคลิปนี้พิเศษให้กับพี่น้อง FC ที่ ชอบเลขบนเด้อครับผมชนตัวใดครับพี่น้องเนาะครับเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคือเก่าแล้วครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข5เซียนสายบน เก่ามาเชียร์กับขอ ขอบพระคุณ ทั้งหาเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็น้องอูน้ำชัยครับผมช่องน้องใหม่ครับพี่น้องครับก็มีแนวทางเด็ดๆมาฝากพี่น้อง FC ครับผม ครับเอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขบน5สำนักกับเก่ามาเชียร์กันเลยครับ นี่คือเลขล่างด้วยครับพี่น้องเลขล่างกดว่าหันคือเข่า2 3เลขล่างนี่จะเป็นซีเซียน ก็มาเชียร์ ก็ลงให้พี่น้องซี่เลยเด้อครับผมนี่ มีพี่ประกายอาจารย์สายบุญพ่อเสียนพรมพระอาจารย์คง ครับ ว่าหันก็ได้10คู่คือกันครับพี่น้องเนาะเข่า2 3วันนี้ปล่อยไปแล้วครับผมนี่ ชุดล่างครับผม ถ้ามัก2ก็เอา2ได้ครับผม ก็มาเชื่อตัดออก เอามาเบิง งวดว่างหันครับผมสำหรับเลขบนที่จะเสนอในคลิปนี้เด้อครับผม5เซียน5สำนักครับพี่น้อง อาจารย์สายบุญอาจารย์แกลง อาจารย์เซียนเขาใหญ่พ่อขุนเซียนหนองคายครับผม ก็ดึงเด่นมาได้083967นะครับพี่น้องเนาะ เป็นเลขมาครบบน เข่า79ครับ นี่ครับ แต่ละเซียนก็นี่พี่น้องที่จะได้ทบทวนไปในตัวครับอย่างเช่นอาจารย์สายบุญนี่ครับผม ที่เพิ่นให้ มาครับพี่น้องเนาะเลขสายบนของเพิ่นคือ076เชียวตัวนี้แหละครับผม เลขติดบน076ครับ นี่คือชุดเต็มของเพิ่นนะครับผมสายบน อาจารย์แกลงระยอง057ครับผมเลขติดบนคือกัน เลขเด่นบน057อาจารย์เซียนเขาใหญ่4กับ7ครับผม4กับ7เดี๋ยวมันจะมาสรุปตัวเลข แขนไฮเดอร์ครับพี่น้อง พ่อขุนครับผม3กับ4ครับผม3กับ4เซียนหนองคาย สูตรใหม่2ตัวเดียวครับผมตัวเด่น ครับ เป็นสูตรใหม่ของเพิ่นเด้อครับพี่น้องนี่เบิ้ง ครับ สิวิ่นกันได้หนีแหละครับพี่น้องเนาะ ครับเลขมีอยู่6ตัวครับผม2 7 6 9 1อ๋อมีหาตัวเด้อครับผม2 7 6 9 1เทียบงวดใหม่งวดเก่าให้พี่น้อง FC เบิ้งครับผม คืองวดว่างหันครับมาครบบน03967งวดนี้ครับมาสรุปในแผ่นเดียวกัน อาจารย์สายบุญ076อาจารย์แปลง057เส้นเขาใหญ่4กับ7พ่อขุน3กับ4เส้นน้องคาย2ครับ มาครบบนสิหลายตัวแน่ครับพี่น้องเนาะ704นี่ถือว่าเด่นเด้อครับผมเพราะว่าส้น7ถึง3เซียน ส้น0กับ4นี่อย่างละ2เซียนครับงวดว่าหันส้น0 3เซียนบ่มาครับพี่น้องเนาะไปส้นที่9ครับผมเซียน2เซียน นี่ครับ ครับ8กับว่ามา3กับว่ามา3ลงล่างครับ งวดนี้ก็คือ7นี่คะแนนสูงครับผมแล้วก็มา0แล้วก็มา4ครับ ตัวที่เหลือจะเป็น5 6 3 2นี่ครับ ก็มาเชียร์กันเลยขีดหากับ6ออกแล้วครับผม ถ้าพี่น้องซี่มักก็เอาครับพี่น้องเนาะเพราะว่า5นี่ดับสายบนของ อาจารย์ ผู้กับ พี่ประกายครับผมแต่จำว่าผิดแล้วก็มีเลข6นำครับพี่น้องเนาะ ที่ดับ ครับจริงๆก็อีกตัวหนึ่งคือ0นะครับผม ครับจะมีทั้ง3ตัวครับผมแต่ว่า0ก็ถือว่าชนถึง2ตัวครับพี่น้องเนาะ ก็เลยเอามาอยู่ครับจริงๆถ้าพี่น้อง FC จะวิ่นหมดก็ได้เลยครับผม เขามาเชียร์ก็ เอาเด่นคือ704วินครับพี่น้องเนาะ ครับ70 74 73 72 04 03 02 43 42และ32ครับผม ครับ กัน75และ76ครับ75และ76นี่แหละครับพี่น้อง ครับ สายบนครับสายบน เบิ่งพิจารณาครับพี่น้องเนาะสายบน หรือว่าพี่น้อง FC จะเอาเลขทั้งหมดนี่ครับผมเอาไปพิจารณาเอาครับ ถ้าตัดจริงๆนะครับผมตัดแบบ ถ้าจริงๆเลยครับพี่น้องเนาะ จะเหลือเลขบ่หลายตัวแล้วครับผม ครับจริงๆจะเหลือแค่เลข4เลข3แล้วก็เลข2ครับผมถ้าเพิ่นดับอยู่เด้อครับพี่น้องเพราะว่าก็ไม่เชื่อก็มีเลขดับนอกเหนือจากนี้อยู่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ เอาไว้เบิ่งซื่อๆครับพี่น้องเนาะก็เบิ่งซ่อมเบิ่งไป จะเหลือแค่4กับ3กับ2ครับผมถ้าดับจริงๆเลย ครับ ก็ถือว่า75นี่ดังมากเลยครับผม ดังที่ว่าที่เขามาแชร์ทำคลิปครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นพระอาจารย์คงครับผมเพิ่นเลขปฏิทินครับผมที่ลงคลิปไป หรือว่าล่าสุดนี่ก็ พอสำเนียง พูดถึงเลขเด็กมีเซนส์มาบอกนะครับผมก็คือ75ครับจะทีมก็จังไดอยู่ครับพี่น้องเนาะจะเสียโอกาส ครับกันไว้ครับพี่น้องเนาะ75 76เพื่อหากับ6มาครับผม นี่แหละครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งไปน้ำกันเด้อครับผมเลขมาครบบนครับ5สำนัก แคปหน้าจอนี้ไว้ก็ได้ครับพี่น้องเนาะเอามาสรุปพร้อมเลย ครับเลขมาครบล่าง5สำนัก4เซียนครับผมโทษที่มาครบบนนี่5สำนัก มาครบล่าง4สำนักนี่ครับ เอา ช่วงนี้เลขดับเอาอยู่แล้วครับผมบ่รู้ว่างวดนี้สิเป็นจังไดแต่ว่าที่ผ่านๆมาครับพี่น้องเนาะเลขดับบ่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้พี่ประกายพ่อสำเนียง ก้าวมาเชียร์สี่สำนักที่น้ำเชียร์โลกนี่เอาอยู่ครับผม พี่น้องซี่ก็ลอง มาตัดเบิ่งครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับก็บ่อยากตัดหลายครับพี่น้องเนาะ ย่านเสียโอกาสพี่น้องซี่ก็เลยเอาว่างเป็น มาครบบนหลายๆตัวเนี่ยนะครับพี่น้องเนาะอย่างเช่นในคลิปนี้มาครบบนก็มี7ตัวนะครับผมครับถ้าว่า นับหากับ6ที่เอาออกไปครับพี่น้องเนาะจะเป็นชุดเต็มคือ7045632ครับผมเลข วินกันในบนครับหรือว่าเลขล่าง123489ครับผมครับที่ ถ่ายหน้าจอเมื่อกี้ครับพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องแคปไปเบิ่งครับผม เอาลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับผมเข้ามาเชียร์กันเหตุตามข้อมูลงวดว่างหันเด้อครับผมที่เข้าครับผมครับงวดนี้เพื่อมาอีกครับพี่น้องเนาะว่ากันตามสูตรครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผม1 กุมภาพันธ์68ครับพี่น้องเนาะ ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ